นิทาน EQ เรื่อง เต่ากับกระต่าย กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่ง มีนิสัยโอ้อวด ชอบเยาะเย้ยสัตว์ตัวอื่นๆ วันหนึ่ง เมื่อเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมผ่านมา ก็พูดจาเยาะเย้ยถากถางว่า เต่าตุ่นเดินช้าต้วมเตี้ยม เจ้าเต่าเมื่อได้ยินก็ไม่รู้สึกเสียใจ แต่กลับโต้ตอบและท้าวิ่งแข่งกับกระต่าย กระต่ายได้ยินก็หัวเราะลั่น
อ๋ออ๋ออ๋อ เจ้าเต่าตุนคลานต้วมเตี้ยไม่เจียมสังขารเฮ้ยจะมาท้าวิ่งแข่งกับข้าเหรอข้าน่ะวิ่งเร็วยังกะลมเลยนะวิ่งปรูดเดียวก็ถึงเส้นชัยส่วนเจ้าเหรอ <laughs> กว่าจะถึงเส้นชัยทุกคนคงเข้านอนหลับกันหมดแล้ว
ในที่สุด กระต่ายรับคำท้าของเต่าที่จะวิ่งแข่งกันในวันรุ่งขึ้น โดยมีนกฮูกเป็นกรรมการ พร้อมกับสัตว์ทั่วป่านั้นเป็นกองเชียร์ เต่าและกระต่ายเตรียมพร้อมที่เส้นชัย นกฮูกให้สัญญาณให้ออกวิ่ง กระต่ายวิ่งหัวร่าร่านำหน้าเต่าไปไกลไม่เห็นฝุ่น ส่วนเต่าค่อยๆคลานไปอย่างช้าๆ ช้ามาก จนสัตว์ตัวอื่นๆ เดินตามเชียร์ไม่ไหว ขอกลับบ้านไปกินข้าวก่อน เจ้าเต่าขยันเดินอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะเหนื่อยก็อดทนไว้ เดินจนถึงเที่ยงวันก็ยังไม่เห็นแม้เงาของกระต่าย มีเพียงรอยเท้าเล็กๆที่เจ้ากระต่ายทิ้งรอยไว้ มองเห็นเป็นทางนำหน้าไปไกล เจ้าเต่าเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น ขาทั้งสี่คลานช้าลง ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ฝ่ายเจ้ากระต่าย หลังจากวิ่งตัวปลิวมาได้ไกล ก็ชะล่าใจ คิดว่านอนสักพัก ตื่นขึ้นมาวิ่งก็ยังทัน ลมก็แสนจะเย็น เจ้ากระต่าย ก็หลับไปอย่างสบายใจ ฝ่ายเจ้าเต่า แม้จะทั้งเหนื่อยและหิว ก็ยังเดินต่อไปด้วยความตั้งใจ อดทนคลานไปทีละนิด ทีละนิด จนกระทั่งเจ้าเต่าเห็นกระต่ายนอนหลับปุ๋ยอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าเต่ามีกำลังใจมากขึ้น รวบรวมพละกำลังที่เหลืออยู่ คลานด้วยความเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น จนเห็นเส้นชัยอยู่ไม่ไกลนัก ส่วนเจ้ากระต่ายจอมโวยังนอนหลับสบาย จนเย็น มันก็สะดุ้งตื่นตกใจ
ตายแล้ว
พูดได้แค่นั้น มันก็ออกวิ่งอย่างรวดเร็ว แต่ถึงจะเร็วอย่างไร ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เจ้าเต่าค่อยๆคลานเข้าเส้นชัย ท่ามกลางเสียงเชียร์ลั่นของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ต่างชมเชยถึงความพยายามอันยอดเยี่ยมของมัน เจ้าเต่าแสนจะภูมิใจที่อดทนเดินจนชนะเจ้ากระต่ายได้ ส่วนเจ้ากระต่ายวิ่งเข้าสู่เส้นชัยอย่างเหนื่อยหอบ พ่ายแพ้ และเต็มไปด้วยความอาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น